บอกเมดเวเดฟอดีตประธานาธิบดีรัสเซียที่ล้มเหลวและยังคิดว่าตัวเองมีอำนาจอยู่ให้ระวังคำพูดของตัวเองเขากำลังเข้าสู่เขตอันตรายอย่างยิ่งปู่ทรัมป์โกรธจัดเมดเวเดฟขู่แรงจะละลายรัสเซียพร้อมอินเดียMiG-31ขึ้นบินอีกครั้งหวังแก้มือใช้ขีปนาวุธคินซานจากการโจมตีล้มเหลวเมื่อครั้งก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับหลังจากที่รัสเซียประสบความสำเร็จในการโจมตียูเครนเมื่อวานนี้นะครับในการโจมตีเมืองหลวงกรุงเคียฟโดยการใช้โดรน309 ลำและขีปนาวุธอิสคันเดอร์เคซึ่งถือว่าเป็นขีปนาวุธล่อนความเร็วต่ำกว่าเสียง และมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับให้ มีประสิทธิภาพมากที่สุดในบรรดาขีปนาวุธล่อนที่มีการใช้งานอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น KH-101 ที่ยิงมาจากเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ตู 95MS หรือไม่ก็จะเป็นตู 160 รวมถึงขีปนาวุธล่อนคาลิบนี่แหละครับที่มายิงมาจากเรือในทะเลดำไม่ว่าจะเป็นเรือผิวน้ำหรือว่าเรือดำน้ำนะครับสำหรับเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับรัสเซียใช้ขีปนาวุธอิสคันเดอร์เคซึ่งถือว่าเป็นขีปนาวุธล่อนนะครับจำนวน 8 ลูกในการโจมตีเมืองหลวงกรุงเคียฟในจำนวนนี้นี่นะครับมีการสกัดกั้นได้เพียง 3 ลูกนั่นหมายความว่า 5 ลูกนี่แหละครับมันสามารถเล็ดลอดจากระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีอยู่ได้มันจึงไปสร้างความเสียหายให้กับยูเครนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตรายงานอัปเดตล่าสุดนี่แหละครับระบุนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 13 รายรวมถึงเด็กอายุ 6 ขวบนะครับซึ่งก็เป็นนักเรียนคาราเต้ด้วยกลายเป็นเหตุผลสำคัญนี่แหละครับที่รัสเซียโจมตีไม่เลือกหน้าไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่โรงพยาบาลนี่แหละครับที่ทำให้ทรัมป์นั้นต้องกำหนดเกณฑ์ใหม่ในการที่จะกดดันให้ปูตินเข้าสู่สันติภาพในเวลา 10 วันและดูเหมือนว่า 3 วันที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับปูตินตอบสนองด้วยการใช้โดรนและก็ขีปนาวุธโจมตียูเครนสร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินอย่างไม่เคยหยุดหย่อน ท่านผู้ฟังครับเหตุผลสำคัญที่ทำให้การสกัดกั้นขีปนาวุธอิสคันเดอร์เคนั้นมันทำได้ยากยูเครนนั้นมีระยะเตรียมตัวน้อยมากในการสกัดกั้นขีปนาวุธประเภทนี้เพราะว่ามันสกัดกั้นและก็ติดตามได้ยากมากกว่าขีปนาวุธล่อนอื่นๆอย่างเช่นขีปนาวุธ KH-101 ที่มีการใช้งานจากเครื่องบินตู 95 นี่แหละครับมันจะมีระยะเวลาในการเตรียมตัวเป็นชั่วโมงนับตั้งแต่เครื่องบินมีการขึ้นบินมันก็จะมีการแจ้งเตือนนั่นหมายความว่ากว่าที่มันจะมาถึงจุดปล่อยและใช้งานขีปนาวุธ KH-101 นี่แหละครับยูเครนจะมีเวลาเตรียมตัวนะครับเฝ้าระวังว่าขีปนาวุธนั้นจะโจมตีมาพื้นที่แถบใดนั่นก็หมายความว่ามันสามารถ ตั้งระบบป้องกันได้ในการที่จะสกัดกั้นขีปนาวุธ KH-101 ได้เพราะฉะนั้นการใช้งานที่เกิดขึ้นจากเครื่องบินตู 95 นี่เลยครับมันจึงสามารถสกัดกั้นได้มากกว่าครึ่งที่มีการใช้งานนะครับเพราะว่าระยะเวลาในการเตรียมตัวมันมีมากกว่า ขณะเดียวกันขีปนาวุธล่อนชนิดอื่นอย่างเช่นคาลิบมันก็มีระยะเวลาในการเตรียมตัวนานเหมือนกันเพราะว่ากว่าที่ขีปนาวุธที่มันจะเดินทางออกมาจากเรือจากทะเลดำนี่แหละครับขีปนาวุธคาลิบนั้นก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจึงสามารถวางแผนในการสกัดกั้นได้ง่ายแต่ขีปนาวุธอิสคันเดอร์ที่มันสามารถไม่สามารถสกัดกั้นได้นี่แหละครับอันเนื่องมาจากว่าความเร็วที่มันมีความเร็ว แม้จะต่ำกว่าเสียงแต่ก็มันเร็วถึง900กิโลเมตรนี่แหละครับ15กิโลเมตรต่อวินาทีนั้นมันอาจจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางในอากาศไม่ถึง6วินาทีนี่แหละครับในการเดินทางเข้าสู่เป้าหมายมันจึงสามารถสกัดกั้นได้ยาก ท่านผู้ฟังครับนอกจากขีปนาวุธล่อน K อิสคันเดอร์ K แล้วนะครับอิสคันเดอร์ M ก็เป็นอีกขีปนาวุธหนึ่งซึ่งมีความเร็วมากกว่าเสียงและมีความเร็วในการโจมตีที่ไวกว่า อิสคันเดอร์ K เพราะฉะนั้นการสกัดกั้นทั้ง อิสคันเดอร์ M อิสคันเดอร์ K นี่แหละครับมันจึงสามารถสกัดกั้นได้ยากเพราะฉะนั้นมันสกัดกั้นได้ยากมันก็ทำความเสียหายได้ยากแม้ว่าจะมีระบบป้องกันภัยอากาศ Patriot PAC 3 MSE นี่แหละครับแต่เนื่องด้วยระยะเวลาที่มันมีบินอยู่ในอากาศมันน้อยมากนี่เลยครับมันสกัดกั้นได้ยากเหตุผลที่มันบินในอากาศน้อยมากเลยครับเพราะว่ารัสเซียก็จะนำเครื่องยิงหรือว่าแท่นยิงเนี่ยครับซึ่งก็เป็นรถเคลื่อนที่8ล้อหรือว่า12ล้อนี่แหละครับมาใกล้ๆชายแดนของยูเครนเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ใกล้ชายแดนมากเท่าใดนะครับระยะเวลาที่มันเดินทางในอากาศมันก็จะยิ่งน้อยลงการโจมตีมันจึงทำความเสียหายสร้างความเสียหายให้กับยูเครนอย่างมากและยังไม่สามารถจะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้นอกจากว่าโดรนที่มีการบินลาดตระเวนนี่แหละครับในพื้นที่ตามแนวชายแดนนั้นมันจะสามารถหาพบเจอไอ้เจ้ารถเคลื่อนที่ที่จะมีการใช้งานยิงขีปนาวุธต่างๆเหล่านี้นี่ครับถ้าเผื่อพบเจอมันก็จะสามารถระบุตำแหน่งได้และก็จะสามารถให้แนวหลังนี่แหละครับใช้กระสุนปืนใหญ่หรือว่าจรวด MLRS นี่แหละครับโจมตีรถเคลื่อนที่ต่างๆได้เพราะฉะนั้นมันจึงมีรายงานเหตุการณ์ที่โดรนนี่แหละครับสามารถระบุตำแหน่งและก็ไปโจมตีระบบอิสคันเดอร์ได้ตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นเขตเคิร์ดเบลโกลอดซูมีนี่แหละครับซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ที่รัสเซียนำรถที่ใช้งานประจำการต่างๆเหล่านี้มาใช้งานโจมตียูเครนอยู่ตลอดเวลา ท่านผู้ฟังครับสำหรับขีปนาวุธอิสคันเดอร์เคนั้นจริงๆแล้วมันก็เป็นชื่อเรียกทั่วไปของขีปนาวุธล่อนชนิดหนึ่งที่รัสเซียนำมาใช้งานกับเครื่องยิงอิสคันเดอร์โดยขีปนาวุธนี่นะครับมันจะมีอยู่2รุ่นนั่นก็คือ 9M728 นี่แหละครับมีพิสัยทำการ500 กิโลเมตรแต่ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่ง 9M729 นี่แหละครับมันจะมีพิสัยสูงสุดถึง 1,500 กิโลเมตรขีปนาวุธทั้ง2ประเภทนี้นี่นะครับมีหัวรบสูงถึงหนักถึง480 กิโลกรัมและมีความเร็วในการเดินทาง900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เฉพาะ Iskander K นะครับแต่ถ้าเป็น Iskander M นี่แหละครับความเร็วมันมากกว่าเสียงอาจจะมากกว่า 2-3 มัคเพราะฉะนั้นมันจึงสามารถทำความเสียหายได้มากกว่านะครับในการปะทะเป้าหมายได้มากกว่า สิ่งที่น่าสังเกตสำคัญนะครับในเดือนมิถุนายนนี่แหละครับตามรายงานของหน่วยข่าวกรองกระทรวงกลาโหมยูเครนนั้นอัตราการผลิตของขีปนาวุธล่อน ประเภทต่างๆของรัสเซียรวมถึง KH รวมถึงขีปนาวุธคินซาน อิสคันเดอร์เคนี่แหละครับด้วยมันมีปริมาณในการผลิตมากถึง300 ลูกต่อเดือนอิสคันเดอร์เคนั้นก็สามารถผลิตได้ 20-30 ลูกต่อเดือนด้วยนั่นหมายความว่าขีปนาวุธทั้งหมดนี้เนี่ยครับมันจะกลายเป็นภัยคุกคามการโจมตียูเครนซึ่งรัสเซียนั้นก็จะใช้ปริมาณการผลิตเท่าที่ผลิตได้นี่เลยครับโจมตีเข้ามาในดินแดนของยูเครน ท่านผู้ฟังครับล่าสุดมันมีรายงานนะครับว่าในค่ำคืนนี้นั้นรัสเซียกำลังเปิดปฏิบัติการโจมตียูเครนอีกครั้งโดยมีรายงานการขึ้นบินของเครื่องบินMiG-31นั่นหมายความว่าจะมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงคินซานนี่แหละครับโจมตีเข้ามาดินแดนของยูเครนอีกครั้งก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานนะครับว่าการโจมตีด้วยขีปนาวุธคินซานจากเครื่องบินMiG-31จำนวน3ลูกเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นี่แหละครับดูเหมือนว่ามันพลาดเป้าหมายและยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่าเหตุใดมันจึงพลาดเป้าหมายได้ซึ่งไม่ได้เกิดจากการสกัดกั้นของระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตใดๆนั่นหมายความว่าระบบป้องกัน สงครามอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละครับหรือว่าระบบป้องกันอื่นของยูเครนนี่แหละครับมันสามารถไปสกัดกั้นไอ้เจ้าขีปนาวุธคินซานได้และวันนี้นี่นะครับเราก็จะได้รู้กันแล้วนะครับว่าไอ้เจ้าคินซานนั้นมันจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่าประสบผลสำเร็จหรือไม่ในการที่กำลังขึ้นบินโจมตียูเครนอยู่ในปัจจุบันคาดว่าในขณะนี้ในเวลาปัจจุบันของยูเครนนี่แหละครับน่าจะกำลังมีการใช้โดรนโจมตีรัสเซียน่าจะปล่อยโดรนจากพื้นที่ของรัสเซียเข้ามาโจมตียูเครนอีกครั้งหนึ่งและจะนับเป็นวันที่ 4 จากกำหนดการ 10 วันที่ปูตินนั้นถูกทรัมป์กำหนดเส้นตายในการเจรจาเรื่องสันติภาพที่ลดเวลาลงเหลือจาก 50 วันเหลือ 10 วันและตอนนี้มันกำลังเดินทางเข้าสู่วันที่ 4 ท่ามกลางวิวาทะสนั่นโซเชียลระหว่างทรัมป์กับเมดเวเดฟนี่แหละครับรองประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งรัสเซีย ที่มักจะออกมาตอบโต้ทรัมป์ตลอดเวลา แถมยังขู่นะครับว่าจะใช้อาวุธนิวเคลียร์อีกด้วยทำให้ทรัมป์นี่นะครับออกคำเตือนเมดเวเดฟนะครับผ่านสื่อเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่นะครับที่จะทำให้รัสเซียนั้นล้มละลาย ล่าสุดทรัมป์ถึงกับควันออกหูนะครับหลังจากที่เมดเวเดฟนี่เลยครับออกมาล้อเลียนทรัมป์ว่าเป็นคุณปู่ โดยเมดเวเดฟนะครับตอบโต้ทางสื่อ โซเชียลเหมือนกันนะครับว่าเกี่ยวกับคำขู่ของทรัมป์ที่มีต่อผมบนเครือข่ายส่วนตัวของเขา Truth Social ซึ่งเขาห้ามไม่ให้ใช้งานในประเทศของเรา หากคำพูดไม่กี่คำจากอดีตประธานาธิบดีของรัสเซีย กระตุ้นให้ประธานาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่แห่งสหรัฐอเมริกาผู้นี้ เกิดปฏิกิริยาวิตกกังวลเช่นนี้ แสดงว่ารัสเซียคิดถูกแล้ว และจะยังคงเดินตามแนวเส้นทางที่เลือก และสำหรับการพูดคุยเกี่ยวกับเศรษฐกิจที่ล่มสลายของอินเดียและรัสเซีย หรือการเข้าสู่ดินแดนอันตราย ขอให้เขานึกถึงภาพยนตร์เรื่องโปรดของเขาเกี่ยวกับคนตาย และอันตรายของมือตายในตำนาน กลายเป็นการตอบโต้ครั้งล่าสุดเนี่ยครับซึ่งโดยปกติแล้วทรัมป์จะไม่ค่อยมีวิวาทะกับอดีตประธานาธิบดีขี้เมาสักเท่าไหร่นะครับ และครั้งนี้ดูเหมือนว่าทรัมป์นี่แหละครับกำลังโกรธจัดที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคุณปู่ท่านผู้ฟังครับ ความคาดหมายนะครับว่าไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนี้ไปนี่นะครับขีปนาวุธคินซานจากเครื่องบินMiG-31นั้นจะสามารถทำความเสียหายให้กับยูเครนได้หรือไม่ สามารถรอดพ้นจากระบบป้องกันชนิดใหม่ที่ยังไม่สามารถระบุได้หรือไม่ รวมถึงน่าจะมีการใช้ขีปนาวุธอิสคันเดอร์ M หรือขีปนาวุธอิสคันเดอร์ K ร่วมด้วยในการโจมตีที่กำลังจะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ตามเวลาท้องถิ่นของยูเครนนี่แหละครับ ซึ่งเราก็จะทำรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนำเสนอในคลิปต่อๆไป
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ